สวัสดีครับวันนี้ผมจะพานำชมรุ่น Toyota Yaris นะครับราคาเริ่มต้นของ Toyota Yaris เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับและรุ่นที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น หนึ่งจุดสอง Entry นะครับหรือรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Yaris นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าดีไซน์ด้านนอกเนี่ย Toyota เขาดีไซน์ออกมาให้ดูเป็นสปอร์ตแล้วก็ในการดีไซน์ของ Toyota เนี่ย เน้นสปอร์ตก็จริงแต่ว่าภายนอกเนี่ยครับเขาจะดีไซน์ออกมาตามหลักแอโรไดนามิกนะครับพร้อมกับหลังคาด้านนี้ หลังคาจะเป็นแบบคาทามารันนะครับ หลังคาตัวนี้จะช่วยในการลดการปะทะของลมแล้วก็ช่วยจัดระเบียบอากาศที่ไหลผ่าน ตัวรถในขณะขับขี่นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแล้วก็ช่องรับลมตัวนี้จะดูกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับเพื่อลดความร้อนในห้องเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วในส่วนของเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เดี๋ยวผมจะพามาดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นแบบไหน เครื่องยนต์ของ Toyota Yaris จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ อ่าเป็นแบบ Duo วี วี ที ไอ อี นะครับหรือเป็นว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Toyota นั่นเองนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรที่ สี่พันสี่ร้อย รอบนะครับทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าผ่านมาตรฐาน ค่าไอเสียของ Euro ไฟว์นะครับ แล้วเชิญด้านนี้ครับผม แล้วในส่วนของโครงสร้างตัวถังโครงสร้างนิรภัยตัวนี้ จะช่วยกระจายแรงกระแทกแล้วก็ช่วยซับแรงกระแทกนะครับเพื่อให้ห้องโดยสารมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับคานเหล็กนิรภัย ที่ประตูทั้งสี่จุดนะครับและสำหรับ Toyota Yaris นะครับส่วนล้อ ในรุ่น Entry เนี่ยจะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยจะมาพร้อมกับล้ออัลลอย สิบห้า นิ้วสี two-tone นะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างในรุ่น Entry เนี่ย จะเป็นปรับแบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีตัวไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงนี้ นะครับ แล้วมาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังจะเห็นได้ว่าห้องโดยสารด้านหลังของ Yaris เนี่ยครับจะมีความกว้างนะครับแล้วก็ที่เป็นจุดเด่นของ Yaris เลยก็จะเป็นพื้น พื้นห้องโดยสารด้านหลังจะเป็นพื้นแบบพื้นเรียบเสมอกันทำให้การเข้าออกและการนั่งเนี่ยมีความสะดวกและสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเชื้อเพลิง รถ Toyota Yaris เนี่ยเชื้อเพลิงจะรองรับอยู่ที่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า และ อี ยี่สิบ นะครับจะมี ระบุไว้ในฝาถังน้ำมันนะครับ Toyota Yaris ทุกรุ่นจะมีการติดตั้งฟินที่กระจกมองข้างและไฟท้ายนะครับ ตัวฟินตัวนี้จะเป็นตัวช่วยจัดระเบียบอากาศที่ไหลผ่านในขณะขับขี่ ให้มีความโฟลว์หรือว่า ลดการเสียดทานมากยิ่งขึ้นนะครับ และสำหรับด้านนี้ครับผมและสำหรับไฟท้าย ไฟท้ายของ Yaris เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ข้อดีของคือของมันเนี่ยจะเป็นที่ว่า มองเห็นได้ระยะไกลขึ้นแล้วก็ชัดขึ้นนะครับ เพื่อให้รถที่ขับตามหลังเนี่ยสามารถมองเห็นไฟท้ายเราได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับ ไฟเบรกดวงที่สาม เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับ และในรุ่น สปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยจะมีการติดตั้งกล้อง มองหลังนะครับมาให้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Entry เนี่ยจะไม่ได้จะจะไม่ได้ติดตั้งมาให้นะครับ และใน ส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับ จะเห็นได้เลยว่าห้องเก็บสัมภาระท้ายของ Yaris เนี่ยจะมีความกว้างนะครับ แล้วก็เพิ่มมาตรงที่ตัวเบาะ ในรุ่น Entry เนี่ยสามารถพับเก็บเพื่อ เพิ่มพื้นที่ในห้องสัมภาระให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตและสปอร์ตพรีเมียมเนี่ยตัวเบาะหลังเนี่ยจะเป็นการพับแบบ สี่สิบ และ หกสิบ และในรุ่น Yaris เนี่ยไม่ได้ติดตั้งตัว ยางอะไหล่มาให้และจะเป็นติดตั้งชุด ซ่อมยางฉุกเฉิน มาให้นะครับ เชิญด้านนี้ครับผม แล้วในส่วนของระบบช่วงล่าง ระบบช่วงล่างของ Toyota Yaris ทุกรุ่นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระแยกซ้ายขวา เป็นแบบแม็กเฟอร์สัน แล้วก็มีตัวสตั๊ดแล้วก็ติดตั้งตัวกันโคลงมาให้นะครับ และส่วนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Torsion Beam Coil Spring แล้วก็มีการติดตั้ง เหล็กกันโคลงมาให้เช่นกันนะครับ ในส่วนของเบรก Yaris ทุกรุ่น เบรกด้านหน้าจะเป็นแบบดิสเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ การติดตั้งระบบ เอ บี เอส หรือระบบป้องกันล้อล็อกในขณะเบรกนะครับ ระบบ อี บี ดี หรือหรือระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกให้สัมพันธ์กันทั้งสี่ล้อนะครับ ระบบ บี เอ หรือระบบช่วยเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกนะครับ ระบบ วี เอส ซี หรือระบบควบคุมการทรงตัวในขณะเข้าโค้ง และระบบ ที อาร์ ซี หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีในขณะออกตัว และมีอีกระบบหนึ่งคือระบบ เอส เอ ซี หรือระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ และระบบที่ผมเอ่ยมาเนี่ยทุกระบบเนี่ยจะเป็นระบบแบบ เปิดออโต้ตลอดเวลานะครับ แค่เราสตาร์ทรถเนี่ยระบบพวกนี้จะเปิดการทำงานทันที และในส่วนของกระจกนะครับ กระจกจะเป็นแบบปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้า และ ตรงฝั่งด้านคนขับเนี่ยจะเป็นกระจกแบบปรับขึ้นลงไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ป้องกันการหนีบนะครับไปดูด้านนี้ได้เลยนะครับ เบาะคู่หน้า เบาะคู่หน้าของ Toyota Yaris นะครับ จะเป็นเบาะ ทรงสปอร์ตนะครับ และในทุกรุ่นของ Yaris เนี่ยจะติดตั้งถุงลมนิรภัยมาให้ทั้งหมด เจ็ด จุด ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะขาดจุดใดจุดหนึ่งไปนะครับ เพราะเพราะในทุกรุ่นย่อยของ Yaris เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด เจ็ด จุดเลยนะครับ และในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยของ Yaris จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้า อี เอส พี นะครับ ปรับความหนักเบาหรือปรับหน่วงตามการขับขี่ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยช่วยเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นในรุ่น Entry เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี รองรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับ แต่ถ้าขยับเป็นรุ่น Sport และ Sport Premium เนี่ยหน้าจอเครื่องเล่นจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้ว จะรองรับการทำงานเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ และสามารถสั่งการโทรเข้าโทรออกด้วยเสียงผ่าน Apple CarPlay ได้นะครับ และอีกระบบหนึ่งก็คือระบบแอร์ในส่วนของ Entry หรือว่ารุ่นนี้เนี่ยครับระบบแอร์จะเป็นระบบ manual แต่ถ้าขยับมาเป็นรุ่น Sport และ Sport Premium เนี่ยระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ มันจะปรับอุณหภูมิตามอุณหภูมิในห้องโดยสารทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนของแป้นเกียร์ แป้นเกียร์ของ Yaris เนี่ยจะบอกได้ว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือจะเป็นแป้นเกียร์แบบ grade type หรือว่าแป้นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ ข้อดีของตัวแป้นเกียร์ตัวนี้ มันจะทำให้เราเข้าเกียร์มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมและก็โตโยต้าสุโขทัยต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใดสนใจจะมาชมรถจริงหรือว่าทดลองขับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ